เราไปดูความแปรปรวนทางการเมืองก่อนนะครับ วันนี้หลายคนจับตาไปที่ทำเนียบรัฐบาลครับเพราะว่าตามปกติแล้ววันอังคารคือวันที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรีครับ แล้ววันอังคารวันนี้ 30 สิงหาคมเป็นวันแรกที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณทำหน้าที่ รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวเพราะเรื่องวาระ 8 ปีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญครับ ทุกสายตาทางการเมืองพุ่งเป้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลครับ ว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นในวันนี้มีเหตุมีปัจจัยมีสัญญาณอะไรที่มากกว่าแค่การประชุมคณะรัฐมนตรีหรือไม่ เราเลยจับสัญญาณจากที่ทำเนียบรัฐบาลมาเล่าให้ฟังกันนะครับว่าวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง โดยในวันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีครับหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมหยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยหลังสสฝ่ายค้านยื่นเรื่องให้วินิจฉัยเรื่องวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครบ8ปีวันที่ 23 สิงหาคมที่ผ่านมา นี่คือภาพที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าวันนี้นะครับ ผู้สื่อข่าวระบุเวลาเลยครับว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนั้นเดินทางถึงทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่เวลา 8:44 น.ครับ มาถึงตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลโดยมีนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีแรงงานและคณะทำงานได้มาตั้งแถวรอต้อนรับ ซึ่งพลเอกประวิตรนั้นก็อย่างที่เห็นในภาพนี่แหละครับ มีรัฐมนตรีนำโดยคุณสุชาติชมกลิ่นมารอต้อนรับเลย สักพักเราก็จะเห็น พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ได้ลงรถออกมาด้วยท่าทีที่กระฉับกระเฉงทีเดียวครับ ไม่มีทีมรักษาความปลอดภัยคอยประคองเหมือนที่ผ่านมานะครับ เมื่อเดินผ่านช่างภาพและสื่อมวลชนซึ่งสักพักคงได้เห็นภาพ เมื่อเดินผ่านช่างภาพและสื่อมวลชนก็มีการโบกมือทักทาย ด้วยสีหน้าที่แจ่มใสด้วย ดูจังหวะนี้นะครับ พลเอกประวิตรลงจากรถ ภาพที่เกิดขึ้นก็คือดูเหมือนว่าพลเอกประวิตรจะมีท่าทีกระฉับกระเฉง ไม่ต้องมีคนคอยประคอง เหมือนภาพที่เราคุ้นเคยกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมาครับ จากนั้นพลเอกประวิตรได้เดินเข้าห้องรับรองสีเหลืองโดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรอต้อนรับนะครับแล้วก็ใช้เวลาพูดคุยกันนานประมาณ 20 นาที และได้ชมนิทรรศการการประชาสัมพันธ์โครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงที่กระทรวงแรงงานนำเสนอครับ ในการประชุมครั้งนี้พลเอกประวิตรไม่นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีในการประชุมนะครับแต่จะนั่งเก้าอี้รองนายกรัฐมนตรีตามเดิมแบบที่เห็นในภาพนี้เลยครับ เก้าอี้กลางที่เป็นเก้าอี้ประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรี ถูกเว้นว่างเอาไว้นะครับพลเอกประวิตรนั่งที่นั่งเดิมเป็นที่นั่งของรองนายกรัฐมนตรีแต่ว่ายังคงทำหน้าที่ประธานการประชุมครับ มีรายงานคาดว่านี่เป็นการให้เกียรติพลเอกประยุทธ์ที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ระหว่างที่ยังไม่มีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญออกมานะครับ บรรยากาศในการประชุมเป็นยังไงบ้างมีคนไปถามคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้กล่าวถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ที่มีพลเอกประวิตรทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมว่า เชื่อว่าไม่มีปัญหาอะไรเพราะไม่ได้แตกต่างจากการที่นายกรัฐมนตรีเดินทางไปต่างประเทศครับ ทั้งหมดก็ต้องรอในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญในการพิจารณาว่าจะมีแนวทางออกมาเป็นอย่างไร และย้ำว่าในช่วง1เดือนนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของรัฐบาลแต่อย่างใดนะครับ ผู้สื่อข่าวนั้นรายงานว่าตัวของพลเอกประยุทธ์เองซึ่งในตอนนี้เหลือตำแหน่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่ยังทำหน้าที่ได้อยู่เนี่ยนะครับ ได้เข้าร่วมการประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยนะครับแต่เจ้าตัวไม่ได้มาเอง เป็นการร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากกระทรวงกลาโหมครับ มีรายงานถึงขั้นว่าในระหว่างการประชุมคณะรัฐมนตรีนั้นพลเอกประยุทธ์ในฐานะรัฐมนตรีกลาโหมที่ประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เนี่ยนะครับ ได้เปิดกล้องแค่เพียงช่วงแรกของการเปิดประชุม ไม่ได้พูดอะไรก่อนจะปิดกล้องแต่ว่ายังอยู่ร่วมการประชุมตลอดจนจบนะครับ นอกจากนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้มีรัฐมนตรีที่ลาประชุม5คนครับ คือนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีคลัง นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีศึกษาธิการและนายอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีอุดมศึกษา พลเอกประวิตรกล่าวภายหลังการประชุมครม.โดยยืนยันนะครับว่าจะไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีในช่วงที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีครับ นี่ก็เป็นประเด็นที่หลายคนตั้งคำถามก่อนหน้านี้นะครับว่าพลเอกประยุทธ์จะใช้ขออภัยครับพลเอกประวิตรจะใช้อำนาจในการปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่ พลเอกประวิตรยืนยันแล้วนะครับว่าจะไม่มีการปรับคณะรัฐมนตรีในช่วงรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีโดยระบุว่ารัฐบาลยังทำงานได้ ขณะที่บรรยากาศการประชุมครม.ในวันนี้เรียบร้อยดี ส่วนกรณีที่สสพรรคประชาธิปัตย์นั้นขู่ถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาลหลังไม่พอใจที่สสพรรคพลังประชารัฐในพื้นที่ภาคใต้เสนอให้รัฐบาลปรับครม.ยึดเก้าอี้รัฐมนตรีเกษตรและสหกรณ์และรัฐมนตรีพาณิชย์ซึ่งเป็นโควต้าของประชาธิปัตย์นั้น พลเอกประวิตรระบุว่าไม่ได้พูดให้ไปถามสสใต้เอาเอง ผู้สื่อข่าวสอบถามถึงการประชุมของพรรคพลังประชารัฐนะครับพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคได้ถอดหน้ากากอนามัย ยิ้มให้ผู้สื่อข่าวอย่างอารมณ์ดี ยืนยันว่ายังคงมีการประชุมที่พรรคไม่ใช่ที่มูลนิธิอนุรักษ์ป่ารอยต่อ5จังหวัดตามกระแสข่าวแต่อย่างใด จากนั้นผู้สื่อข่าวที่คุ้นเคยกับพลเอกประวิตรได้ถามถึงการทำหน้าที่รักษาการนายกครบ7วันว่าเป็นอย่างไรบ้างเหนื่อยหรือไม่ พลเอกประวิตรตอบกลับเบาๆว่าไม่ต้องห่วง ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกนะครับว่าสังเกตว่าช่วงนี้เดินคล่องขึ้นสุขภาพดี อย่างนี้ถือว่ากำลังใจดีขึ้นหรือไม่ พลเอกประวิตรได้หยุด ก่อนขึ้นรถ แล้วหันกลับมาตอบ ว่าใช้ใจบันดาลแรง ไม่ใช่ใช้แรงบันดาลใจ ย้ำนะครับ พลเอกประวิตรตอบผู้สื่อข่าวก่อนขึ้นรถบอกว่าที่บอกว่าสุขภาพดีดูสุขภาพดีแข็งแรงเนี่ย เป็นเพราะว่าใช้ใจบันดาลแรง ไม่ใช่ใช้แรงบันดาลใจนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังประชุมครม.สิ้นสุดลงพลเอกประวิตรเดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลทันทีครับโดยมีนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีแรงงาน นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นายอธิรัตน์รัตนเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยคมนาคมและนางสาวทิพานันท์ศิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเดินตามมาส่งที่รถ แบบในภาพนี้แหละครับ ถอดรหัสแล้ว คอการเมืองหลายคนก็ ยิ้มยิ้มแหละครับ หลายคนมองว่าภาพนี้มีนัยสำคัญนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคุณสุชาติชมกลิ่นคุณชัยวุฒิคุณอธิรัตน์ และก็คุณทิพานันท์เนี่ย ถูกมองมาโดยตลอดว่าเป็นคนที่มีความใกล้ชิด กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา แต่ในวันนี้เดินมาส่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ที่ทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี หลายคนก็มองภาพนี้แล้วก็ตีความไปต่างๆนานานะครับ บางคนบอกว่านี่คือการประสานรอยร้าว ที่ชัดเจนแล้ว ระหว่างพลเอกประวิตรกับพลเอกประยุทธ์ ว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ บางคนก็บอกว่าความขัดแย้งที่หลายคนจับตาในพรรคพลังประชารัฐ ที่มีก๊กมีขั้ว ที่แม้ว่าจะนำโดยพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรค แต่มีความพยายามของพลเอกประยุทธ์ในการส่งคนเข้าไปแทรกซึมภายในพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นชื่อของคุณสุชาติชมกลิ่น ไม่ว่าจะเป็นชื่อของคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ ถูกมองว่าเป็นคนที่พลเอกประยุทธ์ ส่งเข้าไปแทรกซึมพรรคพลังประชารัฐ ที่พลเอกประวิตรนำทีมอยู่หรือไม่ แต่ภาพนี้หลายคนก็ ออกมาตั้งข้อสังเกตและเป็นสัญญาณแล้วนะครับว่า ถ้ามองตรงๆแบบนี้ ก็อาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้ เรื่องนี้ยังมีความเคลื่อนไหวจากคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะครับยืนยันว่าระยะเวลาช่วงนี้ไม่มีอะไรที่เป็นสุญญากาศซึ่งวันนี้ได้ชี้แจงในที่ประชุมว่า คณะรัฐมนตรีนั้นยังคงมีอำนาจเต็มไม่ใช่ครม.รักษาการนะครับ ทั้งนี้คนรักษาการมีคนเดียวคือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 41 ของพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ที่ระบุว่าถ้านายกรัฐมนตรีไม่อาจปฏิบัติหน้าที่ได้ให้รองนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งเป็นผู้รักษาราชการแทนตามที่ครม.มีมติมอบหมายและหากมีรองนายกรัฐมนตรีหลายคนให้ครม.จัดลำดับ หากไม่มีก็ให้ครม.เลือกรัฐมนตรีขึ้นมาทำหน้าที่ คุณวิษณุบอกว่าในกรณีของวันนี้เนี่ยไม่ไปไกลถึงขั้นนั้นเพราะว่ามีการออกคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อปี 63 จัดลำดับเอาไว้แต่คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่จัดลำดับไว้มีการระบุว่าเวลารักษาราชการนั้นสามารถจัดการอะไรได้หมดทุกอย่างยกเว้นการแต่งตั้งและเรื่องงบประมาณจะต้องปรึกษานายกรัฐมนตรีเสียก่อน คุณวิษณุกล่าวว่าวันนี้มีการเสนอคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีปรับปรุงคำสั่งดังกล่าวเพราะเป็นไปไม่ได้ที่พลเอกประวิตรเมื่อรักษาการแล้ว หากมีการแต่งตั้งโยกย้ายหรือมีเรื่องงบประมาณจะต้องไปปรึกษาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่อยู่ระหว่างหยุดปฏิบัติหน้าที่ จึงต้องแก้ไขคำสั่ง ด้วยการตัดประโยคนี้ออกไปครับ เพื่อให้ตัวของพลเอกประวิตรนั้นมีอำนาจเต็ม และให้มีผลย้อนหลังไปถึงวันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาด้วย สำหรับการประชุมครม.วันนี้เป็นเรื่องความเรียบร้อยนะครับพลเอกประยุทธ์ได้มาประชุมออนไลน์ไม่ได้พูดอะไรพิเศษอย่างที่เรารายงานไปส่วนสาเหตุที่ประชุมออนไลน์นั้นถือเป็นเรื่องธรรมดาที่จะมีรัฐมนตรีใช้การประชุมออนไลน์เข้ามาในวันอังคารครับ คุณวิษณุบอกว่าคาดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะส่งคำชี้แจงกรณีการดำรงตำแหน่ง 8 ปีไปยังศาลรัฐธรรมนูญได้ภายในสัปดาห์นี้นะครับแต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้และขั้นตอนหลังจากนี้หากส่งไปแล้วก็ถือว่าเสร็จสิ้นเพราะปกติศาลจะไม่เรียกไต่สวน ส่วนระยะเวลาในการพิจารณานั้นคุณวิษณุคาดว่าคงไม่นานครับเพราะว่าไม่มีการสืบพยานโดยหลังจากที่ได้ให้พลเอกประยุทธ์ชี้แจงภายใน 15 วันและทราบว่าศาลได้ให้ผู้อื่นชี้แจงด้วยเช่นกัน โดยทั้งหมดจะมีเวลา 15 วัน เมื่อครบ 15 วันแล้วผู้ชี้แจงได้ชี้แจงหมดแล้วถึงจะเริ่มกระบวนการพิจารณาเป็นลำดับต่อไปครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ผมบอกเลยครับว่า นี่จะเป็นสัญญาณความแปรปรวนในช่วงเดือนกันยายนหรือไม่แต่ว่าจากการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกที่พลเอกประวิตรทำหน้าที่รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนั้น ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะดูสงบเรียบร้อยนะครับ แม้กระทั่ง หลายคน ที่เคยถูกมองว่าเป็นกลุ่มที่มีความใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์อย่างที่เราไฮไลท์ไป ก็พอจะเห็นภาพนะครับว่า หลายคนที่ถูกมองว่าใกล้ชิดกับพลเอกประยุทธ์เนี่ย ยังเดินมาส่งพลเอกประวิตรเดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาลเลย ขณะเดียวกันเรื่องที่หลายคนตั้งคำถามก่อนหน้านี้เรื่องคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีนั้นคุณวิษณุก็ออกมาพูดแล้วนะครับว่า จะต้องมีการกลับไปแก้ไขคำสั่ง ไอ้เรื่องแต่งตั้งโยกย้ายเรื่องงบประมาณเนี่ยที่จำกัดอำนาจของรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีเอาไว้ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่เป็นข้อถกเถียงแล้วนะครับ คุณวิษณุยืนยันแล้วว่าเรื่องนี้จะต้องมีการไปแก้ไขคำสั่งแล้วให้มีผลย้อนหลัง ไปมีผลตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคมที่ผ่านมาด้วย จับตากันต่อไปนะครับ เรื่องของวาระ 8 ปีนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณวิษณุบอกว่าสัปดาห์นี้ พลเอกประยุทธ์น่าจะส่งคำชี้แจงไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ไม่เกิน 15 วันต่อจากนี้ทุกอย่างรวมถึงคำชี้แจงของคนอื่นๆที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านได้มีการร้องขอเนี่ยก็คงจะเรียบร้อยแล้วน่าจะมีการดำเนินการพิจารณาวินิจฉัยโดยทันทีเพราะไม่มีการไต่สวนหรือเรียกพยานอื่นๆหลายคนก็จับตาว่าเดือนกันยายนนี่แหละครับ จะเป็นเดือนที่มีคำตอบจากศาลรัฐธรรมนูญว่า ตกลงแล้วพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครบ8ปีแล้วหรือไม่ แล้วตกลงครบเมื่อไหร่กันแน่เดือนกันยายนเนี่ยแหละครับมีคำตอบ
workpoint Today สาระความรู้เพื่อวันนี้